I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มานูเอล นอยเออร์เปิดเผย มันจะเป็นความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกถ้าหากทีมปล่อยตัวติอาโก อาคันตาราย้ายซบลิเวอร์พูลมานูเอล นอยเออร์นะครับกัปตันทีมบาเยิร์นมิวนิกออกมาพูดถึงดีลของติอาโก อาคันตาราที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลว่าตัวนักเตะเตรียมที่จะย้ายไปค้าแข้งด้วยถ้าหากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกปล่อยตัวติอาโกออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้จริงๆจะถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของทางสโมสรเลยก็ว่าได้ดูเหมือนว่าติอาโก อาคันตารานะครับได้ตัดสินใจย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เจ้าตัวปฏิเสธข้อเสนอการขยายสัญญาฉบับใหม่ที่ทางบาเยิร์นมิวนิกยื่นให้โดยมานูเอล นอยเออร์ตระหนักถึงความทะเยอทะยานของเขาที่มีความต้องการอยากจะย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี มานูเอล นอยเออร์ยอมรับว่าบาเยิร์นมิวนิกจะสูญเสียกองกลางคนสำคัญของทีมถ้าหากติอาโก อาคันตาราออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางกัปตันทีมบาเยิร์นมิวนิกเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของติอาโกอย่างใกล้ชิดนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากบาร์เซโลนาเมื่อเจ็ดปีก่อนโดยที่ผ่านมานักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีได้ช่วยทีมบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันติดต่อกันมากมาย ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกกำลังเผชิญหน้ากับโอกาสที่จะเสียติอาโกโดยมีลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งและในตอนนี้ติอาโกเหลือสัญญากับสโมสรเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นและบาเยิร์นมิวนิกก็คงไม่ยอมเสียเขาไปแบบฟรีๆในปีหน้าอย่างแน่นอนเขาเป็นผู้เล่นที่มีค่ามากสำหรับเราโดยเฉพาะการครองบอลเขานั้นเป็นส่วนสำคัญมากเขาเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ในแดนกลางของเราโดยล่าสุดทางฮันซี่ฟลิกส์ผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกก็พูดถึงอนาคตของผู้เล่นอย่างติอาโก อาคันตาราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า ผมเข้าใจได้ถึงความกังวลของติอาโกที่เคยค้าแข้งมานานแล้วในสเปนกับบาร์เซโลนาและในศึกบุนเดสลีกากับสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกและถ้าเขาต้องการก้าวเดินอีกครั้งด้วยการไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกตอนนี้ผมก็เข้าใจทั้งหมดแล้วว่าเขาต้องการออกจากบาเยิร์นมิวนิกจริงๆแต่มันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะติอาโก้ทำให้เกมของเรามีความสมบูรณ์แบบจนเป็นบาเยิร์นมิวนิกในทุกวันนี้นั่นคือเหตุผลที่ผมอยากจะให้เขาได้กลับมาเป็นโค้ชในทีมบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั่นคือเรื่องของอนาคต โดยรายงานชี้ว่าติอาโก้สามารถย้ายไปลิเวอร์พูลได้ในราคาที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แม้ว่าก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกจะตั้งราคาไว้สูงถึง สามสิบหก ล้านปอนด์ก็ตามที่ แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังนิ่งอยู่นะฮะเพราะยังไม่สู้ค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะฮะโอ้โห ไบรตันพร้อมขาย Ben White ออกจากทีมแต่ลิเวอร์พูลต้องยื่นเงินให้สูงกว่าราคาประเมินเป็นสองเท่า สโมสรลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจจับตามอง Ben White เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของไบรตันที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจากการยืมตัวไปเล่นกับทางลีดยูไนเต็ดโดยทางลิเวอร์พูลต้องการนำตัว Ben White มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้แทนที่เดยัน โรบเรนที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไป และนักเตะเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลสนใจอย่างดิโก้คาร์ลอสก็ถูกโกงค่าตัวสูงถึงหกสิบล้านยูโรทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีทางเลือกไม่มากนักและ Ben White ก็น่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลสามารถซื้อเข้ามาร่วมทีมได้ Ben White ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการยืมตัวไปเล่นที่ลีดยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วและ Ben White ก็ช่วยให้ลีดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบสิบหกปีและตอนนี้ Ben White อาจจะเป็นเซ็นเตอร์แบ็กที่ลิเวอร์พูลต้องการและตามหาอยู่และมีรายงานว่า Ben White กำลังมองหาโอกาสในการย้ายทีมไปเล่นในทีมที่ใหญ่กว่าโดยฤดูกาลนี้ Ben White ลงสนามให้กับลีดยูไนเต็ดไปแล้วสี่สิบหกนัดในทุกรายการมีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองการย้ายไปของ Ben White หลังจากเฝ้าดูกองหลังไบรตันสร้างความประทับใจขณะยืมตัวที่ลีดยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วตามสถิติของเว็บไซต์ Transfer Market นั้นค่าตัวของ Ben White มีมูลค่าประมาณห้าล้านปอนด์เท่านั้นแต่มีแนวโน้มว่าไบรตันจะเรียกร้องค่าตัวนักเตะรายนี้อย่างน้อยสองเท่าหรือสิบล้านปอนด์จากสโมสรที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะเข้ามายังสโมสรนอกจากลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจในตัว Ben White แล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ให้ความสนใจในกองหลังรายนี้เช่นเดียวกันโดยทางเกรแฮมพลอตเตอร์หัวหน้าทีมไบรตันกล่าวว่าตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะปล่อยตัว Ben White ออกจากถิ่น เอ แม็กซ์ Stadium แต่ว่าข้อเสนอนั้นต้องเหมาะสมกับนักเตะด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะฤดูกาลหน้าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการคุมทีมและเป็นนักเตะชุดแรกของไบรตันในฤดูกาลหน้าเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอที่ดีพอที่จะชักชวนให้ Ben White ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับพวกเขาและไวส์เองอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สมบูรณ์แบบของลิเวอร์พูลเพื่อสร้างการแข่งขันภายในทีมร่วมกับโจโกเมสและโจเอลมาติปขณะเดียวกัน Ben White ก็มีศักยภาพมากเพียงพอที่จะจับคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์และน่าจะไปได้สวยกับลิเวอร์พูลเกรแฮมพลอตเตอร์ผู้จัดการทีมไบรตันกล่าวทิ้งท้าย อันหนึ่งนะครับทีมไบรตันก็มีการซื้อขายที่เป็นมิตรกับลิเวอร์พูลครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเพิ่งขายอดัมลาลาน่าไปยังสโมสรไบรตันนั่นเองนะฮะ ลอบเล่นยิ้มไม่หุบชูถ้วยกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้วแม้ลงเล่นแค่เกมเดียว ดาวเตะทีมชาติโครเอเชียได้ชูถ้วยแชมป์แรกกับต้นสังกัดใหม่ในทันทีในลีกดินแดนหมีขาวอย่างรวดเร็วหลังจากลงสนามให้กับทีมไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น เดียนรอบเรนนะครับแนวรับป้ายแดงของทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่ย้ายจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว สิบจุดเก้า ล้านปอนด์ได้รับโอกาสประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่แล้วในเกมรัสเซียนซูเปอร์คัพผลปรากฏว่าเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะโลโกโมทีฟมอสโกไปได้สำเร็จ สอง ประตูต่อหนึ่งโดยที่ลบเล่นลงสนามเป็นตัวจริงและเล่นครบ เก้าสิบ นาทีรวมถึงหลังจบเกมเจ้าตัวก็ยังถ่ายรูปคู่ถ้วยแชมป์อวดเหล่าแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย ขณะที่ซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เซนิตมีคิวทำศึกฤดูกาลใหม่ด้วยการพบกับโรเตอร์โวลกราดัสนะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะฮะก็ลีกจะเปิดก่อนใครเพื่อนนะครับ หลังจากที่แอดมินให้ข่าวไปนะครับว่าลีดยูไนเต็ดสนใจที่จะคว้าแฮร์รี่วิลสันไปสู่สโมสรลีดนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะลีดยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวแฮร์รี่วิลสันจากลิเวอร์พูลแล้ว แฮร์รี่วิลสันกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมที่สุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้แล้วครับหลังจากที่ล่าสุดมี สาม ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกตามพากันยื่นข้อเสนอขอยืมตัวและขอซื้อขาดแม้ว่าณตอนนี้นักเตะกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนช่วงปิดฤดูกาลและยังไม่ได้เข้ามารายงานตัวกับต้นสังกัด กับลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นนะครับ แต่ก็เสนอใหม่ก็มาวางรอไว้บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเตะรายนี้เป็นที่ต้องการของหลากหลายสโมสรเป็นอย่างมาก โดยล่าสุดนะครับเป็นทางลีดยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน สิบห้า ล้านปอนด์เข้ามาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาแล้วนะครับแต่มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเปิดรับข้อเสนอสำหรับค่าตัวของวิลสันขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำสุดที่ทางลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลต้องการที่จะขายแฮร์รี่วิลสันในราคาที่ใกล้เคียงกับ สามสิบ ล้านปอนด์มากกว่าแต่เขาก็ตระหนักดีนะครับว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันไม่น่าจะมีสโมสรไหนกล้ายื่นราคาที่ใกล้เคียงกับ สามสิบ ล้านปอนด์เข้ามาอย่างแน่นอน ทำให้ในตอนนี้สโมสรลีดยูไนเต็ดมีความหวังที่จะได้ผู้เล่นรายนี้ด้วยการเสนอราคาครึ่งหนึ่งหรือ สิบห้า ล้านปอนด์ของการประเมินมูลค่าล่าสุดที่ทางลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์แต่ก็ไม่ใช่ว่าลีดยูไนเต็ดจะเป็นสโมสรเดียวที่สนใจแฮร์รี่วิลสันโดยยังมีแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลให้ความสนใจและเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับทางลิเวอร์พูลในเร็วนี้ โดยฤดูกาลที่แล้วแฮร์รี่วิลสันระเบิดฟอร์มอันยอดเยี่ยมกับทางบอร์นมัธด้วยการยิงไปถึง เจ็ด ประตูจากการลงสนาม สามสิบห้า นัด และใน สามสิบห้า นัดนั้นนะครับเป็นการลงสนามในฐานะตัวสำรองถึง สิบสอง นัดด้วยกันแต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมบอร์นมัธของเอ็ดดี้ฮาวรอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จ โดยสื่อคาดการณ์กันว่าค่าตัวระดับ สิบห้า ล้านปอนด์ที่ทางลีดยูไนเต็ดยื่นเข้ามานั้นไม่น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลยอมตกลงขายด้วยประการทั้งปวงนะฮะและคาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องการเงินไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ในการเป็นค่าตัวของแฮร์รี่วิลสันสโมสรถึงจะยอมปล่อยตัว นั่นเพราะที่ผ่านมานะครับไมเคิลเอเวิร์ดผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของลิเวอร์พูลขึ้นชื่อลือชาว่ามีชื่อเสียงในฐานะผู้ดำเนินการซื้อขายที่ชันฉลาดในการย้ายทีมของนักเตะโดยที่ผ่านมาเขาก็ขายโดมินิกโซลันเก้และจอร์แดนไอซ์ให้กับบอร์นมัธในราคาได้รวมถึง สามสิบหก ล้านปอนด์และเชื่อว่าเขาจะไม่ปล่อยให้แฮร์รี่วิลสันออกจากลิเวอร์พูลในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ แปด สิงหาคมครับ วันนี้นะฮะเรามีนัดกันนะครับเรามาทายผลสกอร์ฟุตบอลจำลองนะฮะซึ่งวันนี้มีการแข่งขันถึงสามคู่นะครับมีการแจกเสื้อด้วยนะฮะในไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันครับสำหรับแฟนๆนะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.